ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ จะมาเล่นคันนี้ให้ดูนะครับผม โรลส์รอยซ์นะครับ ก็เพิ่งจะแต่งมานะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะวิ่งแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมนะครับผม สงกรานต์นะครับ วันที่ 13-15 นะครับ กติกาก็เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับ เป็นเซิร์ฟหลักนะครับ สูตรนี้เป็นเซิร์ฟหลักนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มวิ่งจากปั๊มนะครับ ไปถึงโค้งนะครับ แบบไม่สับนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม
You're listening to DJ PP.
แป๊บเดียวขึ้น500นะครับ ขึ้นได้อีกนะครับผม แต่ว่าสุดทางก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแบบสับกันนะครับผม เข้าเกียร์3เสร็จผมก็จะสับเลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับ 777 นะครับผม top speed นะครับ ถ้าสับต่อก็อาจจะไปได้อีกนะครับผม แต่ผมปล่อยก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ดันโลนะครับ
One, two, three, come on!
ก็เดี๋ยวผมจะมาหาคนแข่งนะครับผม แข่งสั้นนะครับ ก็มาแล้วครับ คามุยนะครับผม มาดูกันนะครับว่าผมจะวิ่งกี่วินะครับ คันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ ก็ได้5วินะครับผม แบบสับนะครับ เข้าที่หลังแต่4วิ แปลกๆนะครับเนี่ย สงสัยเกมจะบั๊กนะครับ หรือไม่ก็ เขารถบั๊กนะครับ
You're listening to DJ PP.
ก็เดี๋ยวผมมาหาแข่งอีกสักคันหนึ่งแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ มีคนใช้รถโรลส์รอยซ์เหมือนเราเลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะลองแข่งกับเขาดูนะครับ เขาก็รับคำท้าด้วยนะครับผม ก็มาดูกันนะครับผมสีฟ้าหรือสีส้มนะครับ รอบนี้ผมก็วิ่งไป5 วิ.85นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอรถโรลส์รอยซ์ถ่ายรูปนะครับแล้วก็จะปิดคลิปนะครับ ก็ กติกานะครับผม กิจกรรมสงกรานต์วันที่ 13-15 นะครับ สำหรับใครที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมก็ แอด ID ผมมานะครับตัวไก่นะครับ ID ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่แอดมาแล้วนะครับตามเข้ามาในห้องนะครับก็ พิมพ์มานะครับว่ามาจากช่องฉลามบกนะครับ ก็ ถ้าพิมพ์มาแล้วผมบอกว่าผ่านนะครับ ก็สั่งรถได้เลยนะครับผมว่าจะเอาเป็นรถอะไรนะครับก็ สั่งละเอียดนิดนึงนะครับจะเอาเป็นรถรุ่นนี้ทำสเต็ปหรือว่ารถบัสยังไงใส่ของแต่งอะไรก็บอกกันให้ครบนะครับ ก็ถ้าสั่งครบผมก็ทำให้นะครับถ้าสั่งไม่ครบผมก็ ไม่ได้ทำนะครับผม ก็ถ้ายิ่งสั่งเร็วนะครับผมก็ทำเร็วนะครับคนอื่นก็มีสิทธิ์ได้นะครับผม ผมก็จะแจกเริ่มต้นที่3คันนะครับผมวันละ3คันนะครับ ถ้าเวลาเหลือผมก็จะ รับทำเพิ่มนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ ก็มีคนมาแจกรถเยอะเหมือนกันนะครับ ก็มีหัวรุนแรงนะครับอู่เถื่อนนะครับแล้วก็น้องในแคนผมนะครับฉลามเจน2นะครับ ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับมีรถแจกเยอะนะครับ3วันนะครับ13 ถึง 15นะครับ ก็มาร่วมกันเยอะๆนะครับ อ๋อแล้วผมก็ลืมบอกนะครับผมระยะเวลากิจกรรมนะครับ ตั้งแต่2ทุ่มนะครับถึง3ทุ่มนะครับของวันที่13 14 15นะครับ ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ